สวัสดีครับผม วันนี้กับผมอาร์มริมเล วันนี้มาอยู่กับเจ้า Kawasaki อี อาร์ หก เอ็น ปี สองพันสิบห้า นะครับผม คันนี้ คันนี้สวยๆ กิ๊บๆเลย เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อน หรือคันนี้ฉายาเขาคือเจ้ากระทิงดุนั่นเอง ไปมาดูรอบคันกัน คันนี้ล้อทอง ไล่ล้อทองมาทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ ยางหน้ายางหลังเหลือๆแน่นๆเต็มๆเลย โซ่สเตอร์เหลือๆ คันนี้นะครับผม เรามาดูด้านหน้ากันของแต่ง อันนี้เป็นชิวนะครับผม ชิวเดิมโรงงาน เขาไล่น็อตทองมาด้วยนี่ มือเบรกมือคลัตช์เดิม แต่มีนี่ที่จับโทรศัพท์นะครับผม มีกาบหม้อน้ำมาให้เลยครับ ตรงรุ่น กันล้ม ซ้ายขวาครับ คันนี้ไล่ออกมาไล่ท่อออกมา slip-on เป็น อะไรวะลีโอวินนะครับผม คันนี้ เสียงนุ่มๆเลย มี Spool ซ้ายขวานะครับ แต่เรามาดูเลขไมล์กัน คันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม นี่เปิดไฟพานาโชว์ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่า เครื่องเครื่องเย็นส่วนมากคาวาเครื่องเย็นจะรอบจะชอบเดินเร่งขึ้นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ้ลกัน ห้าพันรอบดีกว่า ก็สไตล์สองสูบครับ เสียงก็จะตุบตับตุบตับหน่อยๆ คันนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ คลิปนะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อได้ทางเพจ RR Superbike นะครับผม หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ก็ได้ครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ